นี่อร่อยพี่ Zani ชิม
พรุ่งนี้เขามากินข้าวกิน
ไม่เอาลูกกินเลย
อร่อยอ่ะ
มันไม่มีอะไรกันเนาะพี่แม็กเอาแล้วพี่แม็ก
เฮ้ยฝนตกไม่หยุด
มันพอแล้วครับ
ครูล้างออกไปไงอ่ะ
พอแล้ว
สวยไหม
กินยัง
อ๋อ
อ่ะพี่ทีเอาก็ได้
ครูนอนนี่
ไม่พี่ทีเอาเลยก็ได้
หนูลืม
มีอันเดียวใช่ป่ะกินยัง
ฝนตกอ่ะคุณครู
ไม่เป็นไรเอาเลย
ครับ
หนูกินหลายอันแล้วพี่ทีเอาเลย
ตกทั้งวันเลย
ทั้งวัน
ผมเห็นกางเกงทีสวยว่ะ
ตกทั้งวัน
ตัวเนี้ย
ฝนตกทั้งวันเลย
เจนนี่พูดดิ
ฝนตกทั้งวันเลย
สีสวยมากเลยอ่ะ
ทั้งวันตกทั้งวัน
ตกกันเดียว
มันอารมณ์มันขึ้นเลยมันอารมณ์ขึ้นเหรอ
ฝน แจ้ดูดิทำไมเนี่ยทำไม
ออกไปก็ไม่ได้แต่ตกทั้งวัน
ชอบใจอ่ะ
อย่าออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ตกทั้งวันตกทั้งวัน
อะไร
มัน
อะไรตก
เป็นเด็กที่หงุดหงิดหรือว่ามันเป็นคนแก่ที่
อะไรตกอะไรตกมันคืออะไรตกฝนตกฝนทำไม
ทั้งวัน
ฝนทำไม
ทั้งตกทั้งวัน
เอาแล้วทำไมซานิไปรอแอนอย่างเงี้ยนะ
อะไรวะ
มาไงเนี่ย
ไม่เก็ต
แม่ มาไงวะ
โอ
อัน้นี้คืออะไรนี่คือเหตุการณ์อะไร
ย
พอแล้วเหนื่อย
นะ
เขาตลก
เบอร์
เมื่อกี้เล่นทีน้ำเล่นทีน้ำมืดเลยเมื่อกี้
เขาตลก
แล้ว
เดี๋ยวเขาตลกอันนี้
เล่นสุดตัวทุกช็อต
มันทุ่มแรงไปนิด
คือเหตุการณ์อะไร
ตกฝนตก
ฝนตกทำไม
ทั้งวันเลย
นี่มันทำไม
ทั้งวัน
ตกทั้งวันอยากออกไปก็ออกไม่ได้เนี่ย
เพราะว่า
ตกทั้งวัน
เหมือนคนไม่เต็มมากกว่า
เหมือนพี่กรณ์ที่มาถามแบบเด็กเด็กที่แบบไม่ได้ยาวอ่อนหน่อยอะไรเงี้ย
เอาอย่าไปรอเอา
เป็นเด็กบ้าที่แบบว่าอารมณ์ขึ้น
เออเฮ้ยหนูเชื่อมากเลยพี่ Zani หนูเชื่อพี่ Zani
เชื่อปะ
เชื่อ
พี่เครียด
แล้ววันนั้นเป็นอะไรโดนยุงอะไร
ยุงกัด
ทำไมถึงยุงกัดอ่ะ
ยิ้มจัด
ไม่รู้สิฮะยุงกัดแล้วเกาทั้งวันเลย
มันเป็น
เราทั้งวัน
แล้วมันขึ้นเป็นยังไง
คือเป็นตุ่น
เป็นตุ่นตุน
ไปเอามาจากไหนวะ
เป็นตุ่นแดงแดง
คุยกันสองคน
นี่เพิ่งเคยเล่นมา
คุยกันสองคนเนี่ยแล้วก็เล่นนั้นทำไมรถแล้วเป็นอะไรยุงกัด
ยุงกัดได้เป็นตุ่นตุ่นเนี่ยเกาจะคันทั้งวันเลยน่ะ ทายาจะไม่หายเนี่ย
ที่
เฮ้ยโอ้ยเออเล่นซิทคอมได้เลยนะแต่ต้องเล่นเป็นตัวแบบนี้เลยนะ
บอกว่า
ตลอดเวลา
เหนื่อยนะ
เออทั้งเรื่องเลย
แบบเหนื่อยนะ
เหนื่อยสุดๆ
มี character นะ
ที่บอกว่าเจ๊ไม่เห็นว่ายุงมันมา
ชัดมาก
เจ๊ไม่เห็นว่ายุงกัดใช่ไหมเจ๊เราเอามือไปแตะยุงตายแอะอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเจ๊ไม่รู้เจ๊จะบาปไหม
ตลกอ่ะกูนั่งขำอยู่ตั้งนานอ่ะ
ครูนี่คือ
แอนทำได้ป่ะ
ยิงแกะแทนเซนเราไม่เหมือนเขา
ครูนี่คือตัวจริงที่แท้จริงของพี่ Zani
พี่ Zani
ใช่
พี่ Zani เป็นตัวจริงอย่างนี้
เนี่ย พี่เป็นแบบ
และตัวจริงของกุญแจซอนเป็นไงอ่ะ
หนูละคะ
เหมือนที่เล่นเปียโนนั่นแหละฮะ
อะไร ลายพิธีตอนนี้เล่นเป็นโน
นั่นแหละ
เจ๊ ตลกอีก
อ๋อเขาเลิกกันแล้ว
ตลอดอะ
เดินขาเป๋เดินขาเป๋
จะยุงกัดเขาจะเห็นไหม
นี่คือเหตุการณ์อะไร
ฝนตก ตกทั้งวัน
แล้วยังไงแล้ว
ออกไปไม่ได้ดิเครียดตรงเนี้ยเครียดตรงเนี้ย
เพราะว่าทำไม
ตกทั้งวัน
เพราะอะไรนะ
เดี๋ยวอย่าเล่นเยอะหน้ามืด
แล้ว
มันใช้พลัง
มัน ทุ่ม
ยุงกัดแล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นตุ่นแล้วตุ่นแดงๆเนี่ยแดงๆแล้วเจ๊ไม่รู้จะเกามันเนี่ยทั้ง
เป็นตื่น
อ่า
วันคันอยู่นั่นน่ะ
แล้วเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บทั้งวัน
แล้วเห็นไหมว่าตัวอะไรกัด
เห็นตอนแรกไม่เห็นตอนแรกไม่เห็นแล้วไปรูดมัน
ไปดูมาแล้วแล้วมันเป็นไรเปล่า
ไปรูดมาแล้วจะไม่เห็นด้วยเนี้ยหันไปมองอีกทีโอ้ยยุงตกแองเนี่ยตายแล้ว
บาปไหมเนี่ยบาปไหม
จะกลัวบาปอยู่
แล้วมันจะบาปไหม
ไม่ดู
มันตายกี่ตัว
แต่ตัวเดียว ขาหัก
ตายเลยขาหักด้วย
อย่างนี้บาปทั้งวันหรือเปล่า
แล้วนี่มันคือเหตุการณ์อะไรนะมันคือ
โอ๊ย
อีกแล้ว
เดี๋ยวเหนื่อย
ถามจัง
ไอ้นี่ก็จะฝนตก ทั้งวันเหมือนกันไอ้นี่ก็ทั้งวัน
ตลกอ่ะกูมันตลกทั้งวันเนี่ย
ถามเรื่องอื่นมันก็ได้
โอ๊ยเหนื่อย
ไอ้นี่ไม่ฝนตกก็ยุงกัดสองอย่าง
อันนี้คิดขึ้นมาเองหรือว่าเคยเห็นอะไรคล้ายๆ
คิดมาเองเล่น
เจ๋งว่ะเออ
กับน้องแอนน้องแบบจะอ้อนเขาไงแบบว่ายุงกัดพี่แบบว่าแต่ไม่รู้จะอ้อนเขายังไงก็แบบ
แอนดูดิที่จุนกัดที่ทั้งวันเลยแอนทายให้พี่เนี่ยพี่ก็เกาทั้งวันแต่พี่ไม่รู้เรื่อง
เขาเล่าเขาฟังเขาหัวเราะแบบไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
ตลกมากเลยกู โอ๊ย
จริง
ตลกเนาะ
เชื่อ
แต่
ยอมรับ
วันนึง
เอาเฮ้ยเจอของจริงแล้ว
ลักษณะเด็กลิ้นพิการด้วย
อันนี้อะไร
นอกจากปัญญาอ่อนแล้วลิ้นพิการซ้ำซ้อน
ไหนยังไงนะ
มันไม่ได้แล้วอ่ะ
คืออะไรเหรอ
เฮ้ยน่ารักดี
ได้แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไหว
เล็ก
อันนี้มือไม้ไปด้วย
เฮ้ยจริงมันใช้พลังแล้วมันใช้พลังเยอะมากเลยนะมันตกอยู่ตรงเนี้ย
มัน เป็นต้องติดต่อค่ะคุณครู
แล้วมันใช้ลมเยอะนะ
มันใช้ลมเยอะมาก
พี่ซานิต้องส่งอย่างนี้พี่ซานิ
พี่ตกใจทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าโดนอะไร
ไม่รู้เรื่องพูดทั้งวันเลยพี่ไม่รู้เรื่อง จริงพี่ไม่รู้เรื่องจริง
เราเรื่องกุญแจซอนนอนละเมอนี่
ตอนกลางวันเถอะคุณครู แต่ตอนนอนกับหมีหนูก็นั่งดูดีวีดีคอนเสิร์ตอยู่
คุณเสีย
คอนเสิร์ต
นั่งดูดีคอนเสิร์ตอยู่แล้วจุนแจซอนอยู่ดีก็แฮปปี้เฮ้ย
คอนเสิร์ต
ไม่ใช่
แล้วหนูกับแอนตกใจทั้งวันเลยค่ะหนูเฮ้ยน้องเป็นอะไรไม่รู้ตกใจค่ะ
แล้วหนูเป็นอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
พี่ว่าหนูเป็นหนักกว่า พี่เริ่มเป็นห่วงหนูอะไร
อุ้ยแต่นะไปจีบหญิงนี้ผู้หญิงก็ต้องรักนะ
เนี่
เขารักอ่ะ
โอ้ยพี่ซานิเอาไปใช้เลยพี่ซานิ
ยสาวเยอะ
จริงๆเนี่ยเหรอเขาอยากกลับมา
ไหนแล้ว
ขอเบอร์
เฮ้ยพี่ซานิสมมติพี่ซานิ
เขา นะ บอกว่าน่ารักแล้วขอเบอร์
ไหนลองจีบดิ
พี่ซานิพี่ซานิ
เฮ้ยพี่แมนน่ารักจังเลยค่ะ
เฮ้ย
ชอบ
ไม่พี่ซานิ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมหนูอยากคุยกับพี่แมนทั้งวันเลยค่ะ
ไม่
ทั้งวัน
สมมติว่าพี่ซานิเป็นผู้ชายแล้วก็พี่แมนเป็นผู้หญิง
โอ๊ยกูตลกอ่ะ
เอาแบบนั้นเหรอ
สมมติว่าพี่ซานิเป็นผู้ชาย
ไม่หนูว่าเคยคิดว่าถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูจะเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิงแบบนี้ เอ้ย ขอเบอร์ได้ปะ ขอเบอร์ได้ปะ แต่ไม่ให้ไม่เป็นไรนะแต่ขอ
เฮ้ย นี่เขาแจ้งยามเลยเนี่ยลากตัวเลยเนี่ย
แซงยามหอเลยเนี่ย
หอไกลจังวะ
พี่แมทมีแฟนยังคะ พี่แมทชอบหนูมั้งไหมคะ
ไม่สเปคเลย
ชิเป๊ะหนูเป็นชิเป๊ะ
แต่ดูแลพี่ทั้งชีวิตได้ไหมถ้าชอบพี่อ่ะ
ได้ค่ะดูแลทั้งชีวิตเลยทั้งวันตลอดวันทั้งวัน
ทั้งวันนี่
อีนี่ต้องทั้งวัน
ทั้งวันตลอด
สองเที่ยวสามเที่ยว
ไม่ไหวเหรอ
ว้า
โอ้ยเหนื่อยไหม
แกนี่มันเป็นยังไงมันเป็นข้างนอกมันเป็นยังไง
เออแล้วพี่ Zani ถามว่าโอ๊ยพี่
พอแล้วแล้ว
Zani ถามว่านะ
คืนนี้
มันตลกอ่ะ
ข้างนอกมีเหตุการณ์อะไร
เหมือนตัด
เหตุการณ์อะไร
ตกทั้งวัน
มันจะเป็นอย่างนี้
ทั้ง
ทัน
ทัน
แล้วจมูกจะเป็น
ทั้งวันเลย
ทั้งวัน
ฟังกันหมดเลย
เลย
น้ำลายไหลเลยอะ
เห็นติดฟันมันทำไม่ได้
ติดจ็อบ
ที่จริงดูหนังเรื่องนึงไงแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ว่าแบบเขาพูดแบบพูดจีนอ่ะแบบ
มีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มไม่รู้จะกินน้ำอะไร
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีเอกลักษณ์แบบเราก็จะจำเขาแบบว่าเออเขาเหมือนเขาเป็นเหมือนคนจีนอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบพูดติดแบบคนจีนไง
แล้วสรุปจะกินอะไร
ฮะ
จะกินอะไร
กินน้ำแดงทั้งวันเลยจีนนี่พูดเรื่องจีนเนี่ย จีน มิรินดานี่กินทั้งวันดินี่ไงในตู้เนี่ย
เลยอ้วนเป็นยังไง
อ้วนนี่อ้วนเป็นตันเลย
อ้วนยังไง
อ้วนทั้งวันไหม
อ้วนทั้งวันอ้วนทุกวันน้ำหนักก็ขึ้นเนี่ย
ขึ้นทั้งวัน
ขึ้นทั้งวันแก้มก็บวม ทั้งวันน่ะเครียดเครียดเครียด
เป็นคนซีเรียสปะ
ซีเรียสมากอ่ะ
ซีเรียสซีเรียสยังไง
อันดับหนึ่งเลยซีเรียสทั้งวันเลย
อะไรก็ทั้งวัน คำถามเนี่ยมาทั้งวันตลอด
ซื้อชอบ
เหนื่อย
ทำไมไม่เล่นตั้งนานแล้วเล่นตั้งแต่วีคแรก
พี่ Zani
อะไรอะซอน
พี่ก็อายเป็น
อะไรอะซอน
นี่ไงอยู่
ต่อค่ะ
ชอบใช่ไหม
ไหนอะ
เล่นต่อพี่ Zani เล่นต่อ
อาเนี่ยดูมาทั้งอาทิตย์เลย
ค่ะ
อาชอบ มุกวันก่อนมาคอนเสิร์ตเนี่ย
ค่ะ
เราเล่นกับเพื่อนๆยังไงนะ
โอ้ยหนูเล่นทั้งวันเลยค่ะนี่มีมุดตลอดเวลาเลยค่ะ
มีมุด ตลอด
มีมุดตลอดเวลาแล้วหนูก็เครียดมากค่ะหนูซีเรียสมากหนูไม่ออกจากบ้านเพราะว่าฝนตกทั้งวันค่ะ หนูอยากออกไปตรงสระว่ายน้ำก็ออกไม่ได้ตกทั้งวันหนูเครียดค่ะ
อาบอกเครียดกว่า
สัปดาห์นี้
ผมขึ้นไปร้องติดเลย
แนวไหนนะคะ
ได้นะโจ๊กค่ะ
โจ๊ก
โจ๊ก
เจิด
เรื่องอะไรนะ
แนวเจิด
แนวโจ๊ะค่ะ
แจ๊ส
โจ๊ะค่ะ
เจอเจอไหมคะ
โจ๊ะ
เจอ
โจ๊ะค่ะ พูดได้ไหมคะ
เจอ
โจ๊ะโจ๊ะค่ะ
เจอ
โอ้ย
ได้เพลงอะไรได้เพลงอะไร
ได้เพลงคิดถึงทุ่นลุยลายค่ะ
ทุ่นลุยลาย
การลักษณะโดดฟ้าบานค่ะ
ทุ่นลุนลาย
แล้วร้องไงทุ่งลุยลายร้องไง
จากอีสานบ้านนามาอยู่กุนจากมาทุ่นลุยลายเสียพื้นบ้านเดิน
เหนื่อย
แล้วพวกนี้ก็เสียงหมดพอเอามาเล่น
เหนื่อยเนาะเหนื่อย
ตลก
พี่ซานิเอาอีกพี่ซานิสนุก
พักมั่งพักมั่งอะไรมั่ง